ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับชาว cha Chao Doi ครับ ทุกคนครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูวัดที่บนดอยนะครับครับ วันนั้นก็คือวัดทุกโกเลนะครับท่านผู้ชม วันนี้อยากโครัสาร ควันได้เดินของกเรียนดูครับ วันนี้จะกินเจนะท่านผู้ชมเราไปกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราก็อยู่รอบๆบริเวณวัด เราเดินเข้าไปใน วัดจะดีกว่า ระหว่างทางที่เดินเข้ามาก็จะมีต้นไม้เล็กใหญ่มากมาย วัดแห่งนี้ มีชื่อเดิม ว่าโทโกเลแต่เดิมจะมีหมู่บ้าน โทโกเล แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอีก ที่แล้ว ที่ใหม่นั่นคือปอเคอร์เดนนั่นเอง วัดแห่งนี้จะมี ตา ตาหรือ ตาหรือเขาเรียกภาษากะเหรี่ยงว่าพื้นเนาะ สองคนนี้อายุ ประมาณเก้าสิบทั้งคู่เนาะ อยู่สองคนแต่ชาวบ้าน เคารพและนับถือ แกเพราะแกทำวัด สวดมนต์ เช้าเย็นเหมือนพระไม่กิน เนื้อสัตว์ใดๆทั้งสิ้น และท่านก็อย่าทำไร่หมุนเวียนเหมือนชาวบ้าน ปก ปกตินะท่านผู้ชม ทุกคนเห็นไหมตารอบๆบริเวณตาจะปลูกผลไม้ และผักผล ผักต่างๆและดอกไม้ต่างๆเต็มไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะสับปะรดครับเยอะที่สุดครับ ทุกคนครับเรามาดูพระธาตุเจดีย์กันดีกว่าครับ เจดีย์นี่ ลักษณะคล้ายๆเหมือนเจดีย์ที่เชียงใหม่เลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าตาเป็นคน เป็นคนที่เชียงใหม่เนาะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่เนาะ รอบๆบริเวณก็จะมีท่านเทวดา มาคอยดูแลเจดีย์เนาะท่านผู้ชมรอบรอบๆเจดีย์เลยเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหม จะมีดอกไม้ต่างๆเต็มไปหมดเลยเนาะท่านผู้ชม กล้วยไม้นะท่านผู้ชม สับปะรดเยอะที่สุดนะครับทุกทุกคน แล้วก็ กล้วยเนาะ อันนี้ก็ยุ้งข้าวของตาเนาะ ก็จะทำด้วยไม้ไผ่ทาลาเนาะ แล้วก็ใบไม้เนาะ อันนี้ก็บ้านของตาเนาะ ก็จะทำด้วยไม้ไผ่แล้วก็ราคาก็จะเป็นละเทอละเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าที่เนาะ อันนี้ก็ศาลเจ้าที่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่ ที่รอน้ำของกะเหรี่ยงเนาะ หรือว่าเขาเรียกว่าโกรเนาะ ที่รอน้ำนี่ ในฤดูฝนเนาะ เขาจะใช้งาน เอ้ย เราจะเก็บ ฝนจากฝนมาใช้งานได้เนาะ ข้างในบ้านก็จะมี ตะ ตะกร้าต่างๆของกะเหรี่ยงเนาะ ทำด้วยไม้ไผ่เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าโต๊ะเนาะ โต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะ อันนี้กือเนาะไว้สำหรับใส่เสื้อผ้า ก็ทำด้วยไม้ไผ่แล้วก็ใบไม้เนาะท่านผู้ชม นอกจากนี้ก็จะมีกรอบเนาะ เกาะหรือว่าจานกินข้าว แล้วก็ทีเตอร์เนาะท่านผู้ชมเนี่ย อันเนี้ยทีเตอร์ นี่ก็เตาหุงข้าวของกะเหรี่ยงเนาะ ท่านผู้ชมนะเราไปดู ต้นโพของวัดดีกว่าครับ ตอนท่านผู้ชมอายุก็เราเราก็ประมาณ สามสิบสี่สิบกว่าปีนั่นแหละครับ ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นฟืนไหมครับ ตอนนี้ หลังจากที่ตามไปเอาฟืนมาแล้วก็จะมาตากแดดไว้เนาะ ถ้าแดดตากแดดให้แห้งมันจะ เผาได้ง่ายครับ ถ้าเราไม่ตากแดดมันก็จะเผายากเนาะ ตากแดดแล้วเราก็จะต้องเอาไปผ่าอีกทีหนึ่งครับ ถ้าผ่าในเวลาเผามันจะเผาง่ายเนาะ ถ้าเราไม่ผ่านี่มันจะเผายาก ท่านผู้ชมเห็นไหม ตากะลาผ่าอยู่นะ ตอนเนี้ย ตาขณะอายุเก้าสิบแล้วนะจะผ่าได้สบายสบายเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็ยังไม่ได้ผ่าเนาะ อันนี้ก็ผ่าแล้วเนาะพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ก็ทีเตอร์ทีเตอร์หรือถังน้ำของเกเรียเนาะข้างในจะมีน้ำเก็บเนาะ อันนี้ก็ตะกร้าใส่ แก้วของเกเรียเนาะก็จะทำด้วยไม้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จานของเกเรียเนาะเขา จะทำ เป็นไม้เนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเรามาฟังตามบาเลเพลงดีกว่าครับ ในความหมายของเพลงที่เรานะก็คือ คนเรานะเกิดแก่เจ็บตาย เราไม่สามารถอยู่เป็นอมตะได้นะ ความดีเท่านั้นที่จะทำให้เราสุขสบายเนาะความหมายของเพลงนะก็คือ ท่านผู้ชมนะตาน่าจะมีเสื้อแค่สองตัวเนาะท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมเห็นไหมเสื้อของเกเรียนเนาะเขาเรียกว่าเชโปรเนาะ เชโปรหรือ ผ้าที่ คลุมหัวใช่ไหมเขาจะเรียกว่าโคเพอร์เนาะท่านผู้ชม ซึ่งตาคนนี้จะชอบบาเรเพลงเนาะท่านผู้ชมไพเราะมากเลยเนาะท่านผู้ชม
啊那得来，我他呢，奥嘞奥嘞，啦啦啦啦，啦啦比奥嘞。
ท่านผู้ชมครับเรามาชมบทกันดีกว่าครับบทก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดาครับท่านผู้ชม ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเรามาดู ศาลาทวัดเช้าเย็นของวัดที่นี่ดีกว่าครับ ในข้างในก็จะมีรูปพระเกจิดังๆต่างๆมากมายครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์ใหญ่มากมายครับ ท่านผู้ชมครับเราไปดูโรงครัวของวัดบ้านดีกว่าไป ในข้างในก็จะมีเตาหุงข้าวของกะเหรี่ยงเนาะ แล้วก็ถ้วยจาน มากมายเนาะ เราไปดูบริเวณวัดกันดีกว่าครับ ในบริเวณวัดก็จะมีกล้วย มะละกอ แล้วก็ผักตาเนาะ แล้วก็จะมีไม้ไผ่เนาะ แล้วก็จะมีกล้วยป่าเนาะ แล้วก็จะมี ซาไอ้โลกหัวถักกับข้าวอีกที่หนึ่งเนาะ แล้วก็จะมี ผลไม้มากมายครับ กล้วย แล้วก็เยอะที่สุดก็คือสับปะรดเนาะ ต้นไม้เล็ดใหญ่มากมายเนาะ แล้วก็จะมีดอกไม้หลายพันชนิดที่ปลูกไว้เนาะ บรรยากาศรอบๆบริเวณบรรยากาศดีมากเลยนะ อากาศเย็นสบายนะท่านผู้ชม